ลูกเศรษฐีอันดับ 4 ในไทย เฉลยฐานะแท้จริงลูกเศรษฐีอันดับ 4 ในไทย อาณาจักรแอน ภัททิราทุ่มสร้างกับชาคริตแย้มนามไว้บนพื้นที่ 40 ไร่ เรียกชีวิตเปลี่ยนเป็นคนละด้านเลยจริงๆสำหรับพระเอกไม้เลื้อยชาคริตแย้มนาม หลังจากแต่งงานมีครอบครัวก็ไปใช้ชีวิตสุดแสนเรียบง่ายกับครอบครัว เข้าสวนทำไรเก็บผลผลิตของตนเองขายสร้างอาชีพอีกทางหนึ่ง แถมรักครอบครัวมากๆ และล่าสุดคู่สามีภรรยาชาคริต แอน ภัททิราก็ได้เป็นมือใหม่ หัดทำ YouTube ทำคลิป 20 Facts About Us ตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเอง ให้แฟนๆ ได้รู้จัก ซึ่งงานนี้มีหนึ่งคำถามที่หลายคนสงสัยอยากรู้ว่า แอน ภัททิราภรรยาของชาคริต เป็นลูกมหาเศรษฐีพันล้านจริงหรือไม่โดยแอนได้ออกมาเคลียร์ชัดระบุว่า ไม่จริงค่ะเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ อาจจะเป็นเพราะว่าพอคนอยากรู้ว่าเจ้าสาวชาคริตเป็นใคร คงไป search ชื่อและนามสกุล และนามสกุลคนเรามันซ้ำกันได้อยู่แล้ว และนามสกุล รุ่งโรจน์เราอาจจะไปซ้ำกับคนที่เป็นมหาเศรษฐีก็เอาไปโยงกันตอนที่รู้ข่าวชาคริตก็เคยถามว่า นี่เธอเป็นมหาเศรษฐีเหรือก็บอกว่า ใช่ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีฉันรวยแต่ฉันเป็นคนรวยน้ำใจจ้าขณะที่ทางด้านชาคริตได้อธิบายว่าคนก็ชอบถามว่าสวนมีเนื้อที่เท่าไหร่ ผู้ใหญ่ก็ชอบอวยพรว่านี่แหละเศรษฐีพันล้านเศรษฐีตัวจริงเราก็หวังให้เป็นอย่างนั้น เพราะเงินที่ลงกับสวนไปก็ใกล้จะหมดแล้ว ด้านแอน ภัททิราระบุอีกว่า ที่ดินเยอะแต่พอแต่งงานกับเขาเขาก็มาช่วยลงทุน เราสร้างไว้ให้ลูกที่ดิน เราเงินเขาลงทุนเราแค่จะเป็นเศรษฐีในอนาคตอันใกล้ ตอนนั้นเรียกแอนว่าอภิมหาเศรษฐี ตอนนั้นแอนจะไม่แก้ข่าวเลยค่ะ งานนี้ทำเอาชาคริตถึงกับหัวเราะเสียงดัง และถามกลับว่า พูดออกมาได้อย่างไรเขินแทน